ถือ จะไม่กูแม่
ป้าแม่เฒ่าถือเค้กมาให้พูด
Happy birthday to you เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันเกิดลูกๆก็ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง
มีความสุขนะลูก แค่นี้แหละ
ขอพี่
ไม่เมาเท่าไหร่ค่ะ
ที่เคียงหวนเออ เออโอ้ยสิให้ได้วันนี้ โอ้แม่กอดกันสัตว์ ฟ้าเอาจังหวะเด้มายกเนาะปะเดี๋ยวเนาะ
เป็นหมอลองเป็นหมอลองหมอลำเพิ่นมา
ยังมีหนอ
ส้น
เออ เออ เออ
เท่าเราไปพูดว่าอย่างนะฮัน
เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ พ่อจะระบาดโอ้
ไปเอาเทเหล้าก่อนค่ะ
น้ำตาเรียน
น้ำตากล้องล่ะ
เพราะการทบมือการต้องก็ยอ
น้ำตากล้องอ่ะสวยจังโสดไหมคะ
มพลีเป็นแบบ แบบ อีแบบ
คนนี้ล่ะ
ขอทำเฝ้าได้ไหม
โสดค่ะ
โอ้เอ๋ยที่สักทุกยามเพียงรัก ตั้งใจส่งหกเหมือนนกน้อยนกนักคอตกแสนลำเค็งจะเป็นหัวใจคนจน
จะต้องกินกับอีกสี่คน
แดดก็ทน มองเชื่อเธอทั่ว
น้องวีค่ะ
กูบอกความรักให้มึงฟังบ่ได้เนาะเออบอกมามึงมาบอกออกไม่เลยเนาะ ขนาดทุกความจริง
เอาแต่อ่าน เออ ให้เอาเราไปเขาซื้อๆไปเลยไปนั่งเฝ้า
น่ารัก
ไม่ไม่นุชนุชต้องดูก่อนว่าน้องๆหน้าตาน่ารักมาก
ใช่ น่ารักมาก
น้องน่ารักมาก
ชื่ออะไรนะคะ เจนนี่ ชื่ออะไรคะ
เจนนี่ก็สั่นแม่กูก็ตัดซื้อ
ชื่อยิป
เอ๋ก็ตัดอีนาง
จินนี่ อุ้ยมึงเขาขึ้นแต่หาแค่
บ้านว่าซื้อไว้หาขัวมึง
ผู้เฒ่าละคนอยากหยอกอีหนำเน่าอ่ะสั่นผู้เฒ่าละคนมาเอิญฉันอีหนำเน่าอีหนำอีซีเบิ่งพ่อแม่เขาตั้งน้องว่าน้องเจนนี่
พอแล้วบ่มีเงินเรามีเรามีแต่อย่างก็
พอบ่มีเงินมีแต่หยังมีแต่ง่วงกับคุ้ย
เออ
ก็เลยว่าอีหลาถามเราแน่คุ้ยเรามีซื้ออีหยังแน่อยากได้ตัวใดลองขอเราเบิ่งแน่เราสิให้บ่
เออ
ยกให้เลยมารวยนะ
อ้า ชื่ออะไรบ้างคะคุณพ่อ
มารวยหรือมาควยวะ
มารวยกับกับคริสต์มาส
ให้คนละตัวเหรอคะ
วันมงคลมีแต่เบานี่
ให้คนละตัวให้หมดเลย
อ๋อ แล้วคนนี้ให้อะไรคะ
แรงมาก
ให้ผู้สาวตัว
ให้ไผสี่มาดูในผู้นี้สิให้ไผ
เอาข่อยมากระเจ้าเนาะ
ตบหูตบหู